มะม่วงแฟนซี ต้นใหญ่มากๆครับ มีทั้งไทยและต่างประเทศครับ อันนี้มังกรแดงฮงลง ทอมมี่แอสกิน มีที่เสียบใหม่ก็มีแดงซาลิม อันนี้อัลฟองโซ มะม่วงเสียบมาปีกว่าๆ2 ปีนะครับ ทีนี้ พิงกู้เหวิน เสียบมาหลายปี2 ปีแล้วนะครับ เสียบจนกิ่งใหญ่มา10 กว่าสายพันธุ์นะครับ ต้นเดียว10 กว่าสายพันธุ์ ต้นแม่เป็นแก้วขมิ้นครับ ปีเดียวติดผลปลูกติดผลภายใน1 ปีนะ มะม่วงแฟนซี ท่านใดสนใจนะครับ จะเข้ามาดูต้นเองที่สุพรรณบุรีก็ได้นะครับ มีอยู่ ประมาณ10 กว่าต้นนะครับ ตอนนี้ที่ทำไว้รุ่นนี้นะครับ เหมือนกันนะครับ เบอร์โทรศัพท์ 0946659336 นะครับ 0946659336 นะครับ